ไปเรื่อยๆละกันนะผมทางบ้านตอนนี้ไทยกาได้กล่องมาโอ้โหฝั่งตรงข้าม
Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นตัวนี้นะครับผมทุกคนก็คือเป็นตัวที่ทางบ้านเนี่ยขอให้ผมเนี่ยนำกลับมาใช้อีกหนึ่งครั้งนะผมทุกคนก็คือมันเป็น Ranger ที่ทำให้ผมเนี่ยได้พบเจอกับทางบ้านนั้นแล้วก็ยังเป็นโลโก้ช่องผมถึงทุกวันนี้เลยนะผมทุกคนมันเป็นตัวที่มันมี story และมีเรื่องราวกับผมอย่างมากเลยนะแล้ววันนี้คือมันมีเรื่องราวมากจริงๆนะผมทุกคน ID นี้ก็คือ ID ป้ายแดงตัวเก่าที่เคยถูกแบนไปนะผมทุกคนคือผมเนี่ย เจอเจ้าของคนล่าสุดนะก็คือน้องนัมมี่นิโกะนะผมทุกคนก็คือช่องน้องข่าวนะสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามนะคือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึก ตื่นเต้นนะคือเหมือนว่าเราเนี่ยได้จับ ID ที่เราเนี่ยได้ปั้นมากับมือนะผมทุกคนแล้วก็มีคนมาสานต่อให้โหดอีกหนึ่งครั้งนะผมทุกคน ผมรู้สึกดีมากนะที่แบบว่ามีคนมารับช่วงต่อนะผมทุกคนก็คือ ID นี้ผมขอเกริ่น story ก่อนเลยละกันนะก็คือตอนนั้นนะผมเนี่ยไต่ PVP นะและด้วยความที่ เอาง่ายๆคือมันโหดเกินไปอ่ะมันโหดเกินไปจนบอทของเกมเนี่ยมันไม่คิดว่าจะมีใครโหดกว่านี้แล้วนะผมทุกคนก็คือเลเวลน้อยมากแต่ของนี่คือไล่ถล่มลีกตำนานไม่ใช่ดิไล่ถล่มพวกเลเวลตำนานสบายจนไปจนถึงลีก Master 1นะแล้วก็เจอ AI นะผมทุกคนหรือว่าโปรแกรมบอทเนี่ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบนอัตโนมัตินะผมทุกคนผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียดายนะก็คือตอนแรกอ่ะผมเนี่ยได้แล้วตอนนั้นที่โดนแบนไปใช่ไหมผมก็ได้ทำการปั้น ID ใหม่มานะผมทุกคนคือผมเนี่ยไม่คิดว่า ID ที่มันถูกแบนโดยที่ไม่มีระยะเวลากำหนดเนี่ยมันจะได้ปลดแบนนะผมทุกคนก็คือต้องขอขอบคุณทางบ้านทุกคนมากเลยนะผมทุกคนที่แบบว่าเป็นกระบอกเสียงให้ผมนะและก็ต้องขอบคุณทางด้านทีมงานไทยนะก็คือทางด้านเจมนะผมทุกคนที่ประสานงานได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะและก็ต้องขอขอบคุณทางด้านยูทูบเบอร์ทุกคนนะที่แบบว่าคอย support และคอยสนับสนุนให้มันไปถึงผู้พัฒนานะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะผมทุกคนก็คือ ID นี้เป็น ID เก่าผมแน่นอนนะทุกคนดูเลขนี้ได้เลยนะผมทุกคนก็คือเป็นทางด้านเลข ID เกมนะ70559 FCB เลขนี้ผมจำขึ้นใจมากเลยนะผมทุกคนก็เพราะว่าเลขเนี้ยมันโอ้โหมันเป็นเลขที่ผมเนี่ยยื่นขอปลดแบนหลายรอบมากเลยนะก็พร้อมลุยแล้วนะผมทุกคนก็คือในวันนี้ผมเนี่ยได้ทำการใส่เซตที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับทางด้านไทกะของผมนะผมทุกคนก็คือวันนี้มันเป็นตัวลูกรัก ที่รักมากอ่ะผมรักมันมากๆนะผมทุกคนก็คือมันมี story และความทรงจำดีๆกับผมเยอะจริงๆนะผมทุกคนแล้ววันนี้ผมได้ทำการใส่เกียร์สุดให้มันนะอันแรกเลยนะผมทุกคนเป็นเกียร์ง้าวนะผมทุกคนคือเกียร์นี้เป็นทำให้ไทกะของเราเนี่ยที่ฉีดแม่นอยู่แล้วก็แม่นกว่าเดิมได้นะผมทุกคนแล้วก็เป็นทางด้านเกียร์เกาะของเอลซ่านะอัปเกรดธาตุผมบอกเลยตัวธาตุน้ำไม่ได้ยืนใน map นะผมทุกคนตัวนี้ฉีดล้างกระดานเลยนะแล้วก็เป็นทางด้านเน็กไทของเมลิโอดัสนะผมทุกคนก็คืออันเนี้ยผมเปิดตอนเมลิโอดัสมานะค่อนข้างที่จะแบบว่าดีเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูเลยละกันด่านแรกที่ผมเนี่ยจะเอาไป test นะครับผมทุกคนก็คือ ขอเป็นด่าน 422 เลยด่านนี้เป็นด่านที่หลายๆคนดูผมเนี่ย รีวิว Ranger ทุกตัวคือด่านนี้เป็นด่านปราบเซียนนะเดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันว่าไทกะจะโชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมขนาดไหนนะผมทุกคนมา วัดใจไทกะลูกรัก โชว์พลังหน่อยลูกปากโอ้โห ถ้าฉีดอลังการงานสร้างเหมือนเดิมนะผมทุกคนคือมันสู้กับบอสแบบมัน damage มันโอ้โห เรื่อง damage ผมไม่เถียงเลยว่ะแม่งโคตรแรงอ่ะ ฉีดแบบปากปากปากล้างกระดานโอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอด เอาแล้วโอ้โหมันฉีดแรงจริงทางบ้านไปย้อนดูได้เลยนะ Ranger ทุกตัวที่ผมรีวิวไปเนี่ยเจอบอสด่านนี้มันเป็นสภาพยังไงนะผมทุกคนแล้วมันเจอบอสเนี่ยคือมันเป็นยังไงบ้างแต่ไทกะคือสามารถบอกทางบ้านได้เลยนะว่า damage ของมัน แบบโจมตีเป็นหมู่คณะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวไปดูความสามารถเลยละกันนะหลายคนคงจะไม่รู้ความสามารถของไทกะนะเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมีน้อยแล้วนะในตลาดซื้อขายนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครขายนะผมทุกคนบางคนเขาเก็บเขาปั้นเก็บกันนะก็คือ ความสามารถแรกนะผมทุกคนก็คือ Storium Blaster นะผมทุกคนก็คือ สร้างความเสียหาย 3,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะแล้วก็ลดอัตราความแม่นยำทักษะของศัตรูอีก 30% นะผมทุกคนแล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรูอีก 40% นะก็คือถ้าเกิดตัวไหนที่โดน skill ของไทกะ skill นี้นะก็คือจะทำให้ฝั่งข้ามเนี่ยตีแม่นยำน้อยลงคือจ่าย skill ได้แบบไม่แม่นเท่าเดิมนะแล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะก็คือทำให้แบบว่าใช้ skill ได้สั้นลงหรือเปล่าอันนี้หรือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมทุกคนแล้วก็ความสามารถที่2นะ Sacred Flame นะผมทุกคนก็คือความสามารถนี้เป็นความสามารถที่แบบตัวชูโรงของไทกะเลยนะมันทำให้ไทกะเนี่ยกลายเป็นโอ้โหแบบมันเกิดเพราะความสามารถนี้นะผมทุกคนคือ ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูนะผมทุกคน3วินะแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูอีก3วิด้วยนะผมทุกคนแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,500% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะเดี๋ยวไปดูค่าพลังไทกะเลยละกันคือไทกะเนี่ย damage มันก็ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะผมทุกคนถึง1,300,000นะแล้วก็พลังชีวิตอีกถึงประมาณ4.5 ล้านนะพลังชีวิตอาจจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะผมทุกคนเมื่อก่อนนี่ไทกะนี่เป็นเหมือนตัว bug ของเกมเลยนะคือมันฉีดแล้วมันตีคีได้ด้วยนะไทกะคือเป็นสายไหวพริบที่โจมตี ติด critical นะทั้งที่อัตราโจมตี critical มันคือ 0% นะคือมันเป็นตัว bug จริงๆนะผมทุกคนมันก็เลยแบบว่าโกงมากในตอนนั้นคือราคาในท้องตลาดพุ่งสูงมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันมีตัวใหม่มานะก็คือตัวที่มาทดแทนทางด้านดัสแล้วก็ไทกาเนี่ยเป็นทางด้านอดัมแล้วก็เอลซ่านะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปจัดทีม โอเคครับก็คือผมเนี่ยได้ทำการจัดทีมพร้อมที่จะไปทำการ PVP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยได้ดับ Ranger เป็นทางด้านดัตแล้วก็ไทกะนะถึงมันไม่ใช่ Ranger ที่ดีที่สุดใน meta นี้หรือว่ายุคนี้นะผมทุกคนแต่ว่ามันเป็น Ranger ที่พาผมมาจนถึงจุดนี้นะก็คือตอนที่ผมเนี่ยเริ่มทำช่อง YouTube นะผมทุกคนผมได้ Ranger 2ตัวนี้มาเป็นตัวชูโรงให้กับ ID ป้ายแดงตัวร้ายนะก็บอกเลยนะผมทุกคนว่า มันค่อนข้างที่จะ แบบ อุ่นใจนะแบบแค่ใส่ไว้ก็อุ่นใจแล้วนะผมทุกคนมันอาจจะไม่ได้โชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดนะผมทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไป PVP เนี่ยเดี๋ยวผมขอเปิดคลังเกียร์ให้ดูก่อนนะว่าทางด้านน้องเจ้าของใหม่เนี่ยเขาเอาไปทำอะไรมาเพิ่มมาบ้างนะก็โห เกียร์ดาบนงดาบน้ำเกียร์แบบคือสุดมากเลยนะผมทุกคนเกียร์จันทรา 3-4 เซตนะแล้วก็ทางด้านเกียร์รถแร่นี่คือโอ้โห เบิ่มเบิ่มเลยนะผมทุกคนก็โอ้โหมียันเกียร์วิ่งเลยนะผมทุกคนก็ สุดนะโอเคครับเกียร์ช่องสุดท้ายก็ถือว่าใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยเลยละกันนะผมทุกคนใน PVP นะดัตไทกะลูกรักตัวร้ายนะเดี๋ยวเราจะไปหวดคนเลยละกันนะผมทุกคนก็ทีมแรกนะผมทุกคนเป็นเลเวล Legend 88 ใช้หนอนแสง 2 ตัวนะเดี๋ยวเราหวดเลยละกันนะผมทุกคนทีมนี้มีธาตุน้ำถึง 3 ตัวแต่ถ้าถามว่าไทกะแล้วกลัวไหมไทกะบอกไม่เคยเกรงกลัวนะผมทุกคนเดี๋ยวรอชมเลยละกันนะว่าไทกะของเราเนี่ยจะจัดการธาตุน้ำได้อย่างดีเยี่ยมขนาดไหนนะผมทุกคนโอเคล่วงก่อนเลยนะเมื่อกี้นี้มันคงแบบว่า buff แล้วมันไม่ได้จังหวะของมันนะโอ้โหดูฉีดดูฉีดเดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดูทางบ้าน เดี๋ยวรอดูละกันนะผมทุกคนโบ โบ โอ้โหหายเป็นหนอนแมลงครับไม่ต้องสืบเดี๋ยวรอดูละกันนะผมทุกคนผมโคตรชอบเวลาที่ไทกะเนี่ยมันขึ้นไปแล้วก็กระโดดฉีดมากเลยนะผมทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะเดี๋ยวรอดูละกันนะผมทุกคนว่าจะไหวหรือเปล่านะในเกมนี้ โอเคก็ Ranger ฝั่งตรงข้ามนะโบ เรียบร้อยก็โดนไปอีกหนึ่งทีมนะผมทุกคนเดี๋ยวเราหวดต่อเลยละกันขอตึงๆก็ขอแบบเดือดๆเลยเอ้าตัวนี้มีตัวบินเราไม่ได้พกตัวกันบินมานะขอแบบเบิ่มเบิ่มขอแบบเบิ่มเบิ่มโอเคนี่เลยทีมนี้เลเวล Legend 85 แสงมืดตัน meta โอ้ดูดีแสงมืดตันล่อไป8ตัวแล้วนะมีตัวธรรมดา2ตัวเราหวดเลยละกันนะผมทุกคนแค่หน้าเสือทีมก็มีมูลค่ามากกว่า 100,000 แล้วนะทีมนี้ เดี๋ยวเราไม่มั่นใจนะว่าทีมเราเนี่ยจะหวดได้หรือเปล่านะผมทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยจะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ผมเนี่ยจะทำได้โอ้ผมต้องกด item แช่แข็งให้ไวกว่านี้นะมันไทกาในตอนนี้มันค่อนข้างที่จะบอบบางแต่เรื่อง damage มันก็ไม่ได้ด้อยลงเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ก็ตอนนี้ เดี๋ยวรอดูพวกโทวะรอดูพวกรูเดียสอะไรอย่างงี้นะคือมันโดนชุดเดียวเคียวโปเต้จริงๆเลยนะผมทุกคนมา ก็โอ้โหเจมืดก็เล่นดีเจมืดก็เล่นดีมากนะผมทุกคน Ranger ทีมเราเล่นดีทุกตัวเลยนะ Ranger ทีมเขาเนี่ยแบบตึงกว่าทีมเราด้วยซ้ำไปนะผมทุกคนแต่ก็ยังโดนอยู่นะเกมนี้ ก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่า Ranger ฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวไหนอดทนได้เลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่ ทีมต่อไปเลยละกัน โอเคครับก็คือในตอนนี้นะผมได้ดับไทกะแล้วก็ทางด้านมูนเบสบอลเพียงแค่2ตัวนะเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะให้ทางบ้านเนี่ยได้เห็นพลังขั้นสูงสุดของไทกะนะผมทุกคนว่าไทกะเวลาที่มันตันสุดแล้วแล้วก็ใส่เกียร์สูงสุดของมันแล้วเนี่ยแบบคือสุดที่สุดของมันแล้วนะในศักยภาพตอนนี้ของมันนะผมทุกคนว่ามันจะขนาดไหนนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอคัดตีเพื่อนที่ออนไลน์ล่าสุดนะผมขอเลเวลสักไม่เกินเท่าไหร่ดีวะเอาไม่เกิน ultra 30ละกันนะผมทุกคนอยากให้ทางบ้านได้เห็นถึงศักยภาพสูงสุดของมันนะเลเวลไหนใกล้เคียงสุดเอาเป็นคุณเอสโซแล้วกันนะเดี๋ยวส่องทีมก่อน คุณเอสโซนะ Ranger ก็มีตัวตันมีเจสสิก้าเจมืด combo ดีมากเลยโอ้โหหนอนแสงด้วยนะเราจะหวดกับทีมของคุณเอสโซนะผมทุกคนก็คือ Ranger ของเราเนี่ยมีเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะผมทุกคนมาเดี๋ยวรอเจอแล้วทีมคุณเอสโซนะวัดเลยละกันนะผมทุกคนว่า ไทกะ กับมูนเบสบอล vs 1กองทัพใครจะอยู่ใครจะไปนะผมทุกคนในวันนี้นะแต่ผมขอใช้เทมช่วยนะ โอเคปากโอ้โหดูมันฉีดดิมันฉีดแบบมันทรงพลังมันไม่ต้องมีตัว buff อะไรทั้งนั้นนะคือมันใช้แค่ความคมของเกียร์มันก็แบกได้แล้วนะผมทุกคนโอ้โห แสงมืดแสงมืดสะเทือนวงการเดี๋ยวรอดู เอ้า เราต้องช่วยมันด้วยนะผมทุกคนเดี๋ยวขอใช้เทมช่วยนะเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆละกันนะผมทางบ้านตอนนี้ไทยการได้ก่อมาโอ้โหฝั่งตรงข้าม โอ้ my god บอกเลยเจอไทกะ โอ้แม่งเดี๋ยวทางบ้านเอาอีกแล้วทางบ้านหาว่าไอ้กรอวยก็ดู2 ต่อ 1กองทัพนะ คือเราไม่ได้ใช้ cooldown ไวอะไรขนาดนั้นนะผมทุกคนไทกะเรา cooldown เท่าไหร่วะ 6.5 วิลดไป1เหลือ 5.5 วินะ ก็บอกเลยนะผมทุกคนมูนเบสบอลก็ใส่เป็นทางด้านเกียร์จะดาวแค่ชิ้นเดียวที่เหลือก็คริสต์มาสรอบๆนะผมทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับทางด้านไทกะทางบ้านให้กี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันนะผมทุกคน